สวัสดีครับอีสานคึดฮอดครับ เก็บบรรยากาศตอนเช้ามาฝากพี่น้องนะครับ ตั้งแต่ตอนหัวค่ำนะครับ ประมาณจัก สองทุ่มถึงสามทุ่มนี่ แลนวาววาวก็อยู่ประมาณทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ตกเฉียงเหนือ นะครับ เวลามาถึงตอนเช้าครับนะครับ ถึงตอนเช้า ไปทิศตะวันออกเลยพี่น้องนะครับ เวียงเลย จากตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เวียงไปทางทิศตะวันออก นะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนครับ นี่ครับคือตัวบนนะครับปีกสองเมตร สนุก็ยังโอเคนะครับยังลันข้างบนอ่าล่มก็โอเคนะครับล่มถือว่าแห้ง ล่มถือว่าแห้งนะครับแต่ว่าวาวบเล่นนี่พี่น้องนะครับ เสียงธนูเสียงใหญ่ ลงมาเป็นตัวลางนะครับตัวลางตัวน้อย สองตัวนะครับผมเอาขึ้นมานี่สองตัว เมื่อคืนนี่ ตัวน้อยธนูเสียงไม่ค่อยดีปานใด แต่ก็โอเคอยู่ครับพอได้อยู่ ข้างบนเนี่ยลมแห้งนะครับลมแห้ง เสียกนี่เริ่มต้นที่ สามจุดห้า นะครับ ที่แรกนะครับ ไปเรื่อยๆจะเป็นเบอร์สามนะครับ สามจุดห้า ประมาณสามสิบเมตรนะครับ สามสิบเมตร ต่อไปก็เป็นเบอร์สามนะครับ สนุกก็โอเคนะครับดังใดดังดีอยู่ ลมบนแห้งครับตอนนี้ลมบนแห้ง ตะวันออกนะครับ ยามเช้านะครับบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องในเบิ้ง ตัวใหญ่ผม ยิ่งดำนะครับว่าผู้ใดจะลงก่อน สองตัวนี่นะครับ ขึ้นไปอีกแล้วผมหน่อย โอ้ยแล้วเลย บางไงลงแล้ว เอกเอ็นเอกเอ็นลงแล้ว ตัวหน่อยธนูวพานครับ สองเมตรตามขึ้นไปติดๆประคองตัวเรื่อยๆ ตัวน้อยจะได้เปรียบนะครับ ปีกอ่อน ปีกอ่อนจะได้เปรียบตัวน้อยนะครับเบา เย็นเฮี้ยงกลางกันแล้ว บอกใหญ่กับบอกน้อย บอกใหญ่ขึ้นไปนะครับบอกน้อยลงขึ้น สิเบิ่งว่ามันที่ สามารถอยู่อากาศได้ส่ำใดนะครับบางใหญ่นี่คือเฮือล่มปีกสองเมตรนะครับสองเมตร ตัวน้อยก็คือปีกเมตรสามสิบ ห่างกันเจ็ดสิบเซนนะครับ กับหัวที่ขึ้นแตกต่างกันยังไงนะครับเอาบางน้อยไปแล้วไปแล้วไอ้ตัวเล็ก เมตรสามสิบขึ้นไปแล้ว สามโมงเช้าแล้วนะครับ แต่ก็ยังโอเคยังพอมีลมอยู่ เบาๆสามารถเล่นได้นะครับเล่นได้ ตัวใหญ่นี่ก็ พอประคองเจ้าของไปเรื่อยๆอยู่ เบิ่งมันสิเบิดจักโมง ลมนะครับ สิเบิ่งว่าตัวน้อยตัวใหญ่นี่มีความแตกต่างกันยังไงว่า เฮือนลมใหญ่กับเฮือนลมน้อย นี่เฮือนลมน้อยนะครับ แต่ปีอ่อน เมตรสามสิบนะครับ นี่เฮือนลมใหญ่ เมตรสามสิบเซนนะครับ ตัวน้อยนะครับ กะว่าเอาไว้จะเล่นลมเบา เทียดแล้วนะครับ ก็เล่นพอดี เล่นลมเบาได้สบาย โอเคแล้วครับผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไม่ล่าสุดที่เฮ็ดไว้ สำหรับเล่นลมเบาๆลมสามลมสี่เนี่ยก็เล่นได้แล้ว ปีอ่อนๆนะครับ เมตรสามสิบนะครับ น้องเบาหวิวนะครับ หนึ่งเมตรสามสิบเซน ตัวนี้หน่อยครับแต่ว่าเฮ็ดปีอ่อนอ่อนครับ ที่ได้เด่นน้อยหนึ่งนะครับ น้องเบาหวิว ตัวนี้ก็ดันกันอีกแล้ว แล้วก็เกินได้บ่ได้ดีปานใด พ่อได้เอาหมอนี่ไปอีกแล้วหมอนี่ไปอีกแล้ว หมอนี่ไปอีกแล้ว ลมสิเบิดแล้ว ลมสิเบิดแล้วครับ ถอยโตลงมา ย่อนดากลงมาครับ เอาดากลงมาก่อน เอาดากลงมาก่อน ย่อนดากไปเรื่อยๆโอ้ย เมื่อคือที่ลงสาแท้ มันนั่นก็ลงหนองแว้งนะครับ เอาดากย้อนมา ย้อนดากมา ย้อนดากเอาเอา ตกลงเจ้าสิลงหรือสิบ่ลง สองเมตรครับตัวนี้ปีกสองเมตร ลงทำไม ลงทำไม บ่ทันลงครับ บ่ทันลงครับเล่นโต เล่นโตเล่นโตลงงามๆนี่ล่ะ ลูกศิษย์จันไม้ครับ <coughs> เอาดากลงก่อน ค่อยๆเมียบลงเด้อล่ะเด้อค่อยๆเมียบลงลงงามๆงามๆวับ ปั๊บเว้ยลูกศิษย์จันไม้ของแท้เลย <laughs> เบิ่งตัวแล้วครับเบิดลมแล้ว นะครับสิลงแล้วโอ้ยน้อยสิลงแล้วพะนะ ยังเกินไปอีกอยู่ ไปเบิ่งตาจ้อยครับตาจ้อยเห็นหยังบุงงงงงอยู่ทางคุณ เสียกับบ่ใส่เด้อตาจ้อยนี่เราสไตล์เราเนาะ ขึ้นไปอีกแล้วบังน้อยครับ <laughs> โอ้ยลงมาเป็นดอกนะโอ้ยพ่อใหญ่จ้อยครับ พ่อใหญ่จ้อยกำลัง เก็บทางคุณไว้ท่า โอ้ยครับตาจ้อยนั่งจะมาเห็นหยังบุญ โอ้ยว่าเอาเกือบลงถือตาจ้อยตอนนี้ไหม <laughs> ลงแล้วนะเห็นหยังตาจ้อย ไปตู้หมูไปตู้ป้าพี่น้องครับไปตู้ แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่ปลาเนาะตาจ้อยเนาะ
ได้ประโยชน์ได้หลาย
โอ้ใช้ประโยชน์ได้หลายรถตัดขายทีนี่
ตัดขาย
โอ้ยเกียนมาเบิดตัดขายเสือตาจ้อยครับ เสือกับบ่ใส่เด้อนี่ก็ได้
โอ้ อากาศมันร้อน
อากาศอากาศมันหอนมันใส่บ่ได้เบิ่งไปตัวเราคืองามแท้ อีเลียอยู่พี่น้องครับ
ตัดแล้วก็มัด
ตัดแล้วก็มัด มือ ยางหัดเรียบร้อย
ส่งไปค้าตลาด
ส่งไปค้าตลาดพร้อม
ขายดีกว่าหมู่
ขายดีกว่าหมู่คือไปอีตูนี่แหละตาจ้อยแม่นบ่
พออยู่ได้
พออยู่ได้
ผักอย่างอื่นก็พอปานนั้นล่ะ
ผักบุ้งผักหยังก็พอปลูกยากซื่อๆบ่
ปลูกยากซื่อๆบ่คุ้มค่า
บ่คุ้มค่าแม่นบ่
ผักอีตูก็อยู่ได้โดน
มันแต่จอยแล้วเก็บวาวให้
ตัดผักอีตู
ตั้งตัดแบกอีตูกวาวเกือบจะตกถึก
ว่าอย่ามันตกใส่หัวเลย
จอย
มันก็ ผักอีตูก็ เขาก็ว่าแม่งรักละ
แมงลักเตี่ย โอ้ภาษากลางเขาเอิ้นแมงลักเนาะแต่จอยเนาะ
เขาก็ว่าจังซั่นละ
โอ้ เดี๋ยวจอยปลดวาวให้นะครับ
แต่ว่าทาง บ้านเฮาเถอะทำไมอีตู
ไปอีตูไปอีตูแกงเอ่อโต๊ะนอไปสมแกงใส่ปลา
ใส่ สารพัดประโยชน์
สารพัดประโยชน์มั้งครับ มันเป็นผักที่ภาคอีสานต้องกินมันมั้งแต่จอย
มักต้องมักมักมันหอมตัว
มันหอม
ต้มปลาต้มไก่ต้มหยังใส่ไปเลยหมด
ทุกอย่างทุกแนวเลยที่ปิด
ทุกอย่างทุกแนว
แต่เป็นอาหารแถวแถวอีสานมั้งครับแต่จอย
แม้กระทั่งหมก
หมกหน่อไม้หมกงังนี่วะ
หมกทุก หมกทุกชนิด
โอ้หมกทุกชนิดครับเบิ้งของตาจอยเต็มอากลากอยู่ภาคอีตูครับภาคอีตูหลาย พี่น้องทางตรงบ่ได้ซื้อกันเนี่ยนี่
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อผู้ใดอยากเฮ็ดหยังกับมาเฮ็ดเอา
มามาเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
ผู้ละกำสองกำผู้ละ
คนละกำสองกำ
บ่ได้ใช้กิน เบาลงมันหมดลม
เบิดล่มแล้ว
หมดลมแล้ว
ครับเสร็จแล้วครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับหลังจากเอาขึ้นเมื่อคืนแล้ว นะครับ มื้อนี้ผมมีภารกิจนะครับไปถ่ายทำอยู่ อำเภอนาคานะครับอำเภอนาคา เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศการถ่ายทำบรรยากาศอยู่บนเวทีไปพี่น้องเบิ่งน้ำ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยหนึ่ง นะครับหลังจากเบิ่งตะเบาหลายเดี๋ยวมาเบิ่งหางเครื่องมาเบิ่งหมอลำเนี่ยจะน้อยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอด บ่ถ่ายทอดหรอกถ่ายบรรยากาศนะครับในการถ่ายทำของของผมนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับในคลิปต่อไป นะครับขอบคุณทุกสถานที่สู่หมองสู่บอนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่องอีสานคึดฮอดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ